ใส่ของนะคะ
สวัสดีค่ะ เนี่ย
สวัสดีค่ะกำลังจะเป้าผมเขารักผม
อยู่กับช่องฮักแพงและคน Official นะคะเดี๋ยววันนี้จะไป
เก่ง ยังบ่
หาซื้อแนวกินหนางานนะคะ ตอนนี้หอดหนางานแล้ว วันนี้เล่นที่อะไรนะพี่ ดอนดอนอะไรสักอย่างเลย
วัดดอนไผ่
สวัสดีค่ะพ่อ
วัดดอนไผ่
วัดดอนไผ่ตำบลโนนแดงอำเภอบ้าน
มันควาว
เข้า
มันควาว
บ้านเข้าจังหวัดชัยภูมินะคะหอดหนางานเรียบร้อยแล้วเด้อพ่อพ่อแม่เป็นคลิปแรกของวันนะคะ ที่มาคำเพราะว่า เมื่อคืนนี้ไปพักที่บ้านแม่เต่านะคะบ้านแม่ฮักอายเนาะกับนอนแง่กัน ขอบคุณการต้อนรับนะคะ จากคุณแม่
แม่มาบ่
สวัสดีครับเต้ง
แม่มาบ่แม่เต่าแม่เต่ามาบ่
แม่นะคะ มาค่ะ แต่ว่ามาค่ำๆป้าแม่เข้าไป
ไปย่าง
หาน้ำบักเผา
ไป ไปย่างย่าง
เอาอีกแล้วเห็นเอาคือสิมากหลายเนาะ
ของแซ่บ
เอามาตามไป
เราต้องซื้อคนละร้านบ่ มันจั่งสิได้รู้ว่ารสชาติใดของจริง
เออ
ว่าเอาหนูถ้าหนูซื้อน้ำมะพร้าวใช่ไหมหนูจะถามแต่ละร้านก่อนว่า
พ่อเปียกไปปาตุ๊กตาด้วยนะครับพ่อเปียก
เลิกแล้วมันบอกค่ะ
นี่ตามแอนเด็
พ่อเปียกอย่าลืมนะคะ
เราจะถามแต่ละร้านก่อนว่า
ตุ๊กตาใหม่ลูกสาวนะจ๊ะ
พ่อพ่อคะแม่คะใส่น้ำตาลบ่จ้าน้ำมะพร้าวใส่น้ำตาลบ่ถ้าเป็นน้ำมะพร้าวใส่น้ำตาลหนูจะไม่กิน
มันอยู่บาดเจ้าของตายเด้
เดี๋ยวเราเดินล่า
เอาสังกะสีเป็นจังสั้นบัดนี้
มีแนวกิน พี่แนวกินบักไร
วันนี้มีกับข้าวนะครับ
วันนี้มีกับข้าวจาก
นี่ไง
แม่มนนะคะ
แถมนี่เด็
ระวังหลุมถอนะ
เห็นแล้ว
อิหยัง
สิบบาท
ตัวเรื่องพ่อด้วย
น้ำมะพร้าวแม่จ้าสิบบาทเอา
เนี่ยเนี่ยไปชนเขาชนเขาชนเขาลูก
เอาหลอดแพงเลยลูก เอาไหมเอาแบบนี้ละเออประหยัดดี
เปรี้ยวไหม
เอาสองเด้อ
เนาะเอาเอาไปไว้น้ำ
แซ่บมันแซ่บอีหลี
แบบนี้ละมันสด
สดไหมคะ
ขนมมากพร้อมเนี่ยเนี่ย
ขนมบาบอนี่
กินเอากินแล้วรู้สึกว่าเป็นบ้าอีหลีมือเศร้านี่
บอก
เออเป็นหลงหลงลืมลืม
ได้ครับ แม่นครับแพงแพงเป็นถามว่าฮักแพงหรือเปล่า
ค่ะ
สวยขึ้นเยอะ สวยขึ้นเยอะ สวยขึ้นเยอะ
แน่นอย่าย้องพ่อจะย้อง
ห้านะคะเราห้า
อยากอ่ะ
ห้า
เท่าไหร่ครับ
ห้าสิบ
เดี๋ยวให้พี่แอดมินจัดการก่อนนะคะ เพราะว่าโทรศัพท์หนูถ่ายคลิป เครื่องมันช้าเดี๋ยวจะเอาเดี๋ยวสิแก้ปัญหา
เอาเอาฝากเพื่อนไว้หนีบอหรือเฮาโง่ขึ้นมาบอเอาถือไปน้ำได้ดีกว่าจ้ะเขาออกฟองนี่คือเก่าเป็นบอบ่ะนั่น
เออฝากคุณไปก่อนก็ได้ลูก
ฝากก็ได้จ้ะมันหนักจ้า
แม่ครับ
ไปยังบอ
หนูจะไม่กินอะไรนะวันนี้ หนูจะนี่แหละซื้อแค่
บ่มุข่อยมัก
มันก็ขึ้นปีนนี่ได้มาข้าวหลายต้นนี่ล่ะ
น้ำบอกข้าว
แต่ว่าอยากกินส้มตำ
หาหาบ่พ่อบ่
นี่ไอ้ดวงอยู่ทั้งไหน
แม่ทำมาอยู่หรือเปล่า
รถเธอจอดไหน
ฮะ
แม่เห็นมาบอ
จอดทางน้ำกันฝากไว้สี่สิบบาท
หนูอยากกินเนาะ
เออในดวงอยู่นั่นล่ะ
อุ้ยไอ้ายหนูอยากกินแต่ว่า เมื่อกี้คลิปตัดนะคะงงมาก เนี่ยโทรศัพท์เป็นอหย่างกับโบลู
มันค้างมันเป็นอะไรก็ไม่รู้
เต้น
ไม่มี มีน้องแก้มมาอยู่เต็นท์
อ๋อ น้องแก้มมายัง
อืมเออ
น้องแก้มมายัง
ฮะ
น้องแก้มมายัง
มาแล้วมันถามหาอยู่
หมดแล้วนะพี่
เดินไปก้อนหมูนี่คือตรงที่รีที่รีไปหาแนวกินเดี๋ยวนี้
ได้แล้วว่าค่ะแนวเข้า
ทำผมไหม
ไม่ครับ
วันนี้เราทำทรงโบ
โบไหน
เอาอีกบอต้มหู
โบตัน
เอาอีกบอต้มหูเดี๋ยวเอามาบอคู่นั่น
อยู่ในโลด
อุ้ยซื้อแบบ
นั่น
ของรอพุทธ
ซื้อกิฟดำหน่อย
กิบดำใช่กิบดำหมด
เอาสองแผงนั่นน่ะเอาแผงใหญ่นั่น
ไหน
วันนี้อากาศเป็นยังไงบ้างคะ
เออบอก
วันนี้อากาศเป็นยังไงบ้าง
วันนี้อากาศปลอดฟ้าปลอดฝนนะคะบ่ได้เป็นย้อนหนูเด้อบ่ได้เป็นย้อนหนูเด้อฝนตกนะหนูบ่ได้เป็น
พี่กับพันกัน
ไม่ไหน
ภูมิอากาศ ต้องเช็คโทรศัพท์ด้วยนะคะ บางอย่างอ่า ในบ้านเมืองของเราเนาะมันต้องคอยเช็คคอยดูด้วยนะคะว่าเป็นว่าสิอันโทษแต่ผู้อื่นหนูก็เว่ารู้จักอยู่ดีก็มองว่าหนูอหย่างกับบ่รู้
เธอเอาสร้อยใหม่อะ
พ่อพ่อแม่จัดการให้หนูด้วย
บอเธอเป็นนั่นตัว สื่อสารพยานแทน
หนูไม่ใช่คนคุยกับพญาแถนนะคะ
อาจจะเป็นลูก
พายุมันเข้าเนาะแต่วันนี้ไม่มีนะ วันนี้ปลอดฟ้าปลอดฝนนะคะอันไหน
อืม
กูอยากได้สร้อยเกย์
ชุดเรามีผีเสื้อ
คนน่ะเนี่ยว่าเป็นพญานาคว่าสิมาได้เรียกตาเรียกฝนได้ เอาเป็นผมแล้วเนี่ยดูมาเป็นผมให้เขาแบบ
สร้อยนี่ก็สวยอาริมสุดก็สวย
ไปตั้งไหนนี่ต่างหูแบบอันหลอดผุด
ได้สมหูสมซอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่มันเป็นต่างอันนี้แหมที่หนูมักใส่น่ะแหมแต่ว่ามันคือแพงแถบอดอก
คิวสเดย์
เป็นห่วง
สมหูเกย์
หนูเป็นเกย์หนูไม่ใส่
มันเป็นห่วงไม่สวยมันไม่
พอไหมพี่สองอันอย่างอะ
มีแล้ว
ได้ที่ปล่อย
ไปเอาไม้แก้มมาพี่ป่ะ
อาสเปก
เขาไม่ปล่อยเขาจะทำตรงนั้น
อาสเปก
พี่ป่ะเขามาซื้อจะแพงบอก
ซื้อแล้ว
วันนี้จะทำทรงหมาจูให้แก้ม
ตรงไหนอะ
ทรงที่เธอใส่โปสเตอร์ใส่โปรไฟล์มัด
พี่ขอหนึ่ง
แล้วก็ปลา
ไปใส่ไปนั่งก็เต้นบอก
ไม่ใส่เนาะ
ครับผมจัดงานนะครับมาพบกับของพระคุณด้วยนะครับ ก็คุยกันคุยกันใหม่ได้นะครับ แล้วเราจะแยก
เป็นเก้าบาทจ้ะ
ให้กับร้านค้าของท่านนะครับถ้าไม่อย่างนั้นก็มั่ว
คุณเธออยากได้
เท่าไหร่นะ
บ่เศร้าที่ไหลบ่เศร้าคือหยดน้ำตา
หนอก็เอาไปลงไว้ทางนอกประตู
แม่ครับ
เพื่ออยู่ใกล้ใครไปไหน
นั่นอีกแล้ว
หาอะไรครับ คือ
ที่เราอยู่กลางกลางเพราะว่า
กินข้าวไหมมันนี้
นี่แม่ยังยังเดี๋ยว
น้อง
เอ้ยจะกินข้าว
วันนี้ กินมาแล้วอ่ะหนูไม่หนูอยากลดพุง
นะครับ
ไปไหนแม่ด้วยไปไหนแล้วยังครับ กินยารัดไปแล้วด้วยนี่
โทรศัพท์ไทยนี่อยู่จ่ายบ่ได้
ครับก็วันนี้นะครับ
ค่อยเดิน
อาจารย์เสือโชคนะครับ
วันนี้แม่มนทำกับข้าวมาเยอะมาก
ศิลปินเมืองไทย นะครับท่านก็มาถึงแล้ว ท่านจะมาเดี่ยวลายพินนะครับ ถวายบวงสรวงหลวงปู่คำหลวงปู่จระเข้
พี่เอาสัก ห้านาทีก็พอห้านาทีอ่ะ
นะครับ พร้อมด้วยท่านจะมาเสพมางานให้กับ
โอเคเดี๋ยวหนูขอไปต่อคลิปก่อนนะคะ
หลวงพ่อพระครูจันทวราภรณ์
เพราะว่าคลิปแรก
นะครับ ก็อีกสักนิดนึงนะครับรอสักครู่ก่อนกันแล้วกัน
มันตัดนะคะพ่อแม่สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมให้กำลังใจคืนนี้นะคะ
นะครับ